นี่คือนวัตกรรมเครื่องลดมลพิษในอากาศ โดยใช้ตะข่ายสนามไฟฟ้าโคโรนาคลัสเตอร์ ผลงานการคิดค้นและประดิษฐ์ของอาจารย์จากภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยมีการนำหลักการใช้สนามไฟฟ้าโคโรนาคลัสเตอร์มาสร้างเป็นประจุไฟฟ้า และก๊าซโอโซน เพื่อใช้ในการกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ทุกชนิด รวมไปถึงการกำจัดก๊าซพิษและกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้อีกด้วย
ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับมลภาวะทางด้านอากาศเนี่ยมันจะมีผลกับ สุขภาพของเราเนี่ยค่อนข้างมาก โดยเฉพาะอันดับที่ 1 ก็คือฝุ่นนะครับฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับ อันดับที่ 2 ก็คือว่าเป็นก๊าซพิษที่เกิดจากการเผาไหม้นะครับไม่ว่าจะเผาไหม้หญ้าฟางอะไรต่างๆของเกษตรกร หรือว่าจะเป็นการสันดาปที่ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งทั้งฝุ่นและก็ก๊าซพิษเนี่ยนะครับมันทำให้สุขภาพของเราหรือว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยนะครับมันเสื่อมลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ เพราะนั้นมันก็เลยเป็นปัญหาที่เราจะต้องหาทางแก้ โดยการที่ผมได้ออกแบบแล้วก็สร้างเครื่องตัวนี้มานะครับซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติที่ดีก็คือว่าลดฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับแล้วก็ลดก๊าซพิษต่างๆ เช่นไฮโดรคาร์บอน คาร์บอนไดออกไซด์ หรือว่าพวกสารประกอบพวก VOC ต่างๆ ให้มันมีปริมาณน้อยลงกว่าเดิม ซึ่งจะส่งผลดีต่อสุขภาพของเรา โดยเฉพาะด้านระบบทางเดินหายใจระบบปอดนะครับ ซึ่งถ้าระบบพวกนี้ดีนะครับ สุขภาพเราก็จะดีด้วย
สำหรับเครื่องลดมลพิษในอากาศถูกออกแบบและพัฒนาให้สามารถดักฝุ่นละอองขนาดเล็กได้มากกว่า90%โดยใช้หลักการ corona discharge สร้างสนามไฟฟ้าความถี่สูงมาผลิตอิออน และก๊าซโอโซน เพื่อใช้กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ทุกชนิด รวมถึงการกำจัดก๊าซพิษและเชื้อโรคในอากาศ และสามารถใช้กับพื้นที่ห้องขนาดไม่เกิน 200 ตารางเมตร
เครื่องตัวนี้นะครับมีการทำงาน 3 ระบบหลักๆนะครับก็คือระบบที่1เนี่ยนะครับมันจะเป็นระบบการกรองฝุ่น ซึ่งระบบการกรองฝุ่นเนี่ยเราใช้เป็นฟิลเตอร์ของ HEPA นะครับในการดึงฝุ่นเข้ามาติดที่แผ่นกรองนะครับซึ่งประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นของตัวนี้นะครับก็ 90% ขึ้นไป ถามว่าแผ่นกรองเนี่ยนะครับต้องเปลี่ยนไหมก็ประมาณปีครึ่งถึง2ปีนะครับก็คือถอดเปลี่ยนครั้งหนึ่งระบบที่2ก็คือเป็นระบบกำจัดก๊าซพิษและก็เป็นระบบที่ใช้ในการดักฝุ่นละอองเล็กๆด้วย ระบบที่3นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นตะข่ายสนามไฟฟ้าคลัสเตอร์ก็คือเราจะนำเป็นเขาเรียกว่าแผ่น metal หรือแผ่นโลหะที่มันเป็นตะแกรงนะออกแบบมาพิเศษ แล้วก็ป้อนด้วยแรงดันไฟฟ้าแรงสูงเพื่อที่จะผลิตเป็นเขาเรียกว่าผลิตเป็นประจุไฟฟ้าเอาไว้ใช้ในการฆ่าเชื้อโรคส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าผลิตเป็นก๊าซ active oxygen หรือก๊าซโอโซนเอาไว้ใช้ในการลด มลพิษทางด้านอากาศ
จากปัญหาของการเกิดมลพิษในอากาศสู่การคิดค้นและพัฒนาออกมาเป็นนวัตกรรมที่มีคุณภาพ การันตีได้จากรางวัลที่ได้รับจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยผู้ประดิษฐ์ได้ใช้ความถนัดในด้านวิศวกรรม และค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อใช้ความสามารถส่วนตัวที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งถือว่าเป็นการต่อยอดองค์ความรู้และเทคนิคใหม่ๆ เพื่อนำไปสอนนักศึกษา แต่ยังได้นวัตกรรมที่สามารถขยายผลสู่เชิงพาณิชย์ได้อีกด้วย